เชดสมกับทองไปอีกเช่นเคยผม จัดไปเลยผมกับเงินรางวัลก้อนโตอีกหกสิบเอ็ด
To hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
สวัสดีครับผมมาพอผมม้าม่วงอีกแล้วครับผมนะกับทุนสามน้อยวันนี้เบ็ดเริ่มต้นที่สามครับผมจัดไปอีกเช่นเคย Fortune OX นะครับผมหรือว่า วัวทองนั่นเองก็จัดไปเลยแปดสิบรอบ ยังมีอะไรอีกไหม โอ้โหไม่ได้ทองครับผม หลุดไปแล้วอ้าวยังไม่มีเช่นเคย จัดไปเลยอีกก็ได้ผมอ้าวทองสวยงาม รับไปครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตเก้าสิบ เปิดมาด้วยทองแบบนี้ต้องตามไปด้วยสมครับผมโอ้โห อย่างไรสมมาอีกคูณสิบสวยงาม รับไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัล super mega แน่นอนนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบเบาๆ อือหือยังไหลต่อผมยังไหลต่อ ไม่เป็นไรครับผมโอ้โห อ้าวยังไงเพื่อน อือหือสองจัดไปอ้าวเรียบร้อยดีผมไว้มาอีกสองตัวสวยงาม รับกันไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัลนะผมโอ้โห super mega อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิม อือหือยังไปต่อยังไปต่อกับส้มว่าไงเพื่อนอ้าวส้มจัดไป รับไปเลยแล้วกันนะผมนะกับเงินรางวัลนะผมโอ้โห super mega อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิม เชดเค อ้าวมาสี มาสตรีมมาครับผม โอ้โหปาตรัดจัดมา โอ้โหทองต้องมาแล้วแบบนี้โอ้ยจัดไปอีกสองตัว รับไปเลยแล้วกันนะผมนะกับเงินรางวัลนะผมโอ้โห super mega อีกแล้วครับผมกับหนึ่งร้อยห้าสิบ อือหืออือหือไม่ได้ครับผมไม่ได้ เชด ทองจัดไป โอ้โหทองสวยงามกันไปเลยครับผมกับเงินรางวัลก้อนโตอีกเก้าสนีบ คอนคิวเลอร์ อ้าวสรมครับผม อ้าวทองจัดไป อย่าไปเหมือนเดิมครับผมปาทัดสวยงาม เชดยังมาเหมือนเดิมหรือเปล่ายังมาเหมือนเดิมหรือเปล่า ไปแล้วครับผมนะกับอั่งเปาแบบนี้โอ้โหไม่มีสักตัว ทองไปอีกเหมือนเดิมครับผมโอ้โหเรียบร้อยกันดี รับไปเลยผมเงินรางวัลก้อนโตเก้าสี่ คอนคิวเลอร์คอนคิวเลอร์ตรามาริสรม อือยังไงครับผมยังไง อ้าวไม่มีครับผม ยังไม่มีครับผมจัดไปแล้วกันนะผมกับกล่องเงินและทองสวยงาม รับไปกับเงินรางวัลก้อนโตครับผมหกสิบ เร็วเร็วเร็ว เชดสมกับทองไปอีกเช่นเคยผม จัดไปเลยผมกับเงินรางวัลก้อนโตอีกหกสิบเอ็ดครับ คอนคิวเลอร์ คอนคิวเลอร์ โอ้โห อ้าวยังไงครับผมยังไม่ได้ครับผมนะอ้าววายสี่ตัวก็รับไปแค่ส้มครับผม ปาทัดตามมา เชดไม่มีเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็ไม่ได้อะไรครับผมเอาส้ม โดดไปหรือเปล่าแบบนี้ครับผมโอ้โหโดดไปแล้ว โดดไปครับผมโดดไปโอ้โหไม่มี อือหือยังมาอีกไหมแบบนี้อ้าวเรียบร้อยครับผม เช็ดทองจัดไป มาหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้สักตัวเลยเพื่อนทองผมหลุดไปแล้วครับผม มาสีอังเปาโอ้โหไม่ได้ อังเปามาอีกเช่นเคยครับผมนะอังเปาอังเปา รับไปเลยแล้วกันนะผมนะกับเงินรางวัลนะผม super mega อยู่แล้ว อังเปามันตรึงจริงๆครับผม สามร้อยเบา เบา เชดยังมีสีลุ้นปลาทรัดอีกแล้วครับผมนะอ้าวได้ไหวมาตัวเดียว โอ้โห ทองมาอีกหา ตัวครับผมมา รับไปเลยครับผมกับเงินรางวัลก้อนโตเก้าสิบ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วก็โดดไปอีกแล้วก็โดดไปอีกครับผม เชด เค โอ้โหยังไงครับผมนะอังเปล่ามาแล้วครับผมโอ้โหยังไม่ได้ ยังไม่ได้ผมโอ้โหยังมีทอง ทองมาอีกสามตัวสวยงามกันไปเลย รับไปครับผมแล้วกับเงินรางวัล super mega แน่นอนดูทรงแล้วแบบนี้ก็จัด ไปเลยครับผมนะโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบครับผม ผมขอจบไปสามนี้ได้พี่น้องว่ากันไหมวันหน้าจึงได้กับฝากกดไลค์กดติดตามไม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ